Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, and my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Gundam Aerial Rebuild Mobile Suit สาย Red Hell หรือว่าสาย Lethal นะครับ ซึ่งเป็น Mobile Suit ห้า ดาวนะ อ่า ที่เป็นประเภทโจมตีนะครับผม ยืนอยู่แนวหน้านั่นเองนะครับ ความถนัดภูมิประเทศนะ ก็คือบนอวกาศแล้วก็บนพื้นดินสามารถอยู่ได้ ได้รับโบนัสนะครับผม ได้รับโบนัส status นะ ส่วนน้ำนะครับ สามารถอยู่ได้นะ ไม่สูญเสียค่า status นั่นเองนะ ต่อมาเรามาดูค่า status ของ Aerial Rebuild กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ โจมตี beam สองพันสามร้อย นะ โจมตีวัตถุ ห้าร้อย ป้องกัน beam หนึ่งพันสองร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันสองร้อย Critical Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แม่นยำ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หลบหลีก เจ็ดสิบแปด แล้วก็ว่องไว หกร้อยหกสิบเอ็ด ฟื้นฟู เอ็น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับจากค่า status นี้นะ ผู้เล่นจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเขาเป็นสาย Red Hell ที่ทำ damage จริงๆนะครับผม ด้วยความที่พลังโจมตี beam เนี่ยอยู่ในขั้นที่บอกว่าสูงมากนะครับ บอกได้เลยว่าสูงมากนะ สองพันสามร้อย นะครับผม แล้วก็มีการการันตีคือ Critical Damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้นะครับผม อย่าให้เขาเจอสถานะ Critical นะครับ ถ้าหากว่าเขาทำได้เมื่อไหร่นะ damage เขาจะแรงมากๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับ สิ่งที่เราเห็นและก็น่าจะกังวลนะ ก็คือเรื่องของอัตราการหลบหลีกนั่นเองนะครับผม เพราะว่าเขาหลบหลีกไม่ได้นะ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ แต่ก็จะมีการทดแทนมาด้วยเรื่องของความค่าว่องไวสูงนะครับ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูค่า skill กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มจาก skill แรกนะครับ เป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นั่นเองนะ มีชื่อว่า Fire Unit and Execution นะครับผม อ่านผิดขออภัยด้วยนะ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ ศัตรูทุกตัวจะติดสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill นะครับ อันนี้คือเสกใส่นะ แล้วก็พรรคพวกทั้งหมดนะครับผมก็จะติดสถานะเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill เหมือนกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ สิบ วิด้วยกันนะครับ อันนี้ให้ทั้งทีมนะครับ ฝั่งตัวเองและฝั่งศัตรูด้วยนะ ต่อมานะครับผม ตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มค่าฟื้นฟู อี เอ็น นะครับ อัตราในการเพิ่มก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม มีการติดสถานะเกราะเบาด้วยนะครับผม ป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะ อันเนี้ยจะให้อยู่ที่ หกสิบ วินะครับเกราะเบา หกสิบ วิเลยนะครับ แล้วก็ป้องกันลดค่าพลังด้วย หกสิบ วินะครับผม skill ใหม่นะ ก็จะมีชื่อว่ากัตนะครับ อ่า skill กัตตัวนี้นะ มันจะมีผลในเรื่องของ shield นะครับผม เมื่อ เอช พี ของ Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้นะครับ โดนโจมตีคือทำให้ damage เนี่ยเหลือศูนย์นะครับ แทนที่จะเหลือศูนย์นะ มันจะลดลงมาเหลือแค่หนึ่ง เอช พี เท่านั้นนะครับผม อ่า ลดลงมาหนึ่ง เอช พี และ skill Gust เนี่ยจะทำงานนะครับ skill Gust ทำงานก็คือจะคงสภาพ เอช พี ของตัว Mobile Suit ไว้หนึ่ง เอช พี เท่านั้นนะครับผม และจะติดสถานะ shield นะครับ นี่ตรงนี้นะ ติดสถานะ shield นะครับผม ความทนทานนะ และก็จะมี เอช พี ของ shield เนี่ยเพิ่มมาให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คิดจากคำนวณก็คือ เอช พี สูงสุดของ Mobile Suit ตัวนั้นนั่นเองนะครับ สมมุติว่า Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ อันนี้สมมุตินะ หนึ่งพัน หน่วยนะครับผม เมื่อถูกโจมตีแล้ว เอช พี เหลือหนึ่งนะครับ skill ตัวนี้ทำงานนะ ต่อให้ damage มันทะลุ หนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้ามี skill Gust อยู่มันจะเหลือหนึ่งนะครับ อ่า ให้เข้าใจกันนะ skill ตัวนี้เป็น skill อ่า มันจะคล้ายๆกับ barrier นะครับผม แต่ว่ามันการันตีเลยว่า skill เนี้ยทำงานแน่นอนนะครับ อ่าทำงานนะ โดยที่ เอช พี จริงๆจะเหลือหนึ่งนะครับผม และก็จะให้ shield ความทนทานเนี่ยมาแทนนะครับ และ เอช พี ของ shield ความทนทานจะมีการเพิ่มให้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่า อ่า เราสมมุติว่า Gundam Aerial Rebuild เนี่ยมี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพัน ใช่ไหม ถ้าให้มา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน นั่นเองนะครับ ให้เข้าใจกันตรงนี้นะ อ่า shield จะมี เอช พี อยู่ที่ สองพัน นะครับ แต่ว่า เอช พี จริงๆ คือเหลือหนึ่งเท่านั้น ตามนั้นนะครับ ต่อมานะครับผมจะมีการฝ่าวิกฤตในวงเล็บโจมตีด้วยนะครับผม อ่า อัตราความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับ ก็จะมีให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งชนิดนะครับผม ต่อหนึ่งชนิดนั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับ อ่า สถานะกับดักเนี่ยจะไม่สามารถทำงานกับตัว Gundam Rebuild ได้นะครับผม เออ Aerial Rebuild จะไม่โดนสถานะกับดักนั่นเองนะ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับ ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ ยี่สิบ วินะครับ จริงๆเนี่ยเราอยากได้สัก หกสิบ วินะครับผม เออ กำลังดีนะ หกสิบ วิแบบชิวๆไปเลยนั่นเอง ต่อมาเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับ มีชื่อว่า Beam Saber นะ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับ ลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงของ chain อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัวนะ แล้วก็โจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายด้วยนะครับผม มีการเพิ่มความรุนแรงเมื่อ เอช พี ต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็คือเป็น skill combo กับ skill Gust นั่นเองนะครับผม อ่า โดยที่เขาจะระบุไว้ตรงนี้นะครับผมว่าเมื่อ เอช พี เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีการเปิดใช้งานนะ ตรงนี้นะครับผม โดยอัตราในการเพิ่ม damage นะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เอช พี จะต้องเหลือ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ถ้าตัวนี้ได้รับการ heal เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่า เอช พี ไม่ได้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นี้จะหายไปทันทีนะ ต่อมานะครับผม มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะล้างกำแพงเหล็กนะ แล้วก็ล้างฝ่าวิกฤตป้องกันใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม ต่อมานะตัวเองนะครับผมจะมีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวและโจมตีแบบ chain นะครับ อันนี้คือป้องกันนะ แล้วก็สุดท้ายครับผมมีการชาร์จ อี เอ็น ให้กับตัวเองด้วยนะครับผม อัตราในการชาร์จเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น skill ธรรมดาที่สามนะครับผมมีชื่อว่า Beam Rifle นะ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับ ลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความรุนแรงก็ยัง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัว โจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายด้วยนะครับ อันนี้จะเหมือนเดิมเป๊ะนะ แล้วก็มีการเพิ่มความรุนแรงเมื่อ เอช พี ต่ำกว่าที่กำหนดนะครับอันนี้ยังเป็นเงื่อนไขเดิมนะครับผม เอช พี เนี่ยเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะมีการเพิ่ม damage อยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะที่จะล้างกำแพงเหล็กแล้วก็ล้างฝ่าวิกฤตป้องกันใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม ส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับ อัตราในการเพิ่มนะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นนะจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะครับ และก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่สี่นะครับผมมีชื่อว่า Execution นะครับ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะ ลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ด้วยนะครับ ความรุนแรงก็จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผมมีการโจมตีตรงตัว โจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหาย อันนี้จะเหมือนกันเป๊ะนะ แล้วก็มีการเพิ่มความรุนแรงเมื่อ เอช พี ต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ อันนี้เงื่อนไขเหมือนกันเลยคือ เอช พี เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะมี damage แรงขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช พี จะต้องเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้ามีการ heal ค่าตัวนี้ก็จะหายไปทันทีนะครับผม ถัดมานะครับผม โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะล้างกำแพงเหล็กออกไป แล้วก็ล้างฝ่าวิกฤตป้องกันออกไปด้วยนะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับผม อัตราในการเพิ่มก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถัดมาเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับผมมีชื่อว่ากันบิดไรเฟิลนะครับ โจมตีแนวหน้าลำแสง beam ติดชะงักนะ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความแรงของ chain เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะ มีการโจมตีตรงตัว โจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหาย เพิ่มความรุนแรงเมื่อ เอช พี ต่ำกว่ากำหนดนะครับ อันนี้จะเหมือนกันนะ เอช พี เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมีการเพิ่ม damage อยู่ที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะล้างกำแพงเหล็กไฟนะ ต่อมาก็จะเป็นการ buff นะครับ buff ของฝั่งตัวเองนะ จะมีการล้างพลังโจมตีลำแสง beam ที่ถูกลดออกไปให้นะครับ และก็ล้างดาวพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ออกไปให้ด้วยนั่นเองครับ ถัดมาจะเป็นท่าไม้ตาย Red Hell นะ หรือว่าท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะครับผมมีชื่อว่าไปข้างหน้าได้รับถึงสองนะครับ อ่า อันนี้คือชื่อท่าไม้ตายนะ ผมจะใช้ประโยคในอนิเมะมาพูดแล้วกันนะครับผม เออ ไปข้างหน้าได้รับถึงสองอ่า แต่ถ้าหากว่าไม่ไปนะครับ ก็จะได้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้น อ่า โอเค เรามาดูกันต่อนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานนะ ก็คือพรรคพวกทั้งหมดนะ จะต้องใช้ท่าไม้ตายครบสองครั้งนะครับ เอ่อ บอกได้เลยว่าท่านี้คือออกเร็วมากนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับผม มันจะมีการแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเอฟเฟกต์ที่ใช้กับศัตรูนะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือเอฟเฟกต์ที่ใช้กับตัว Gundam Aerial Rebuild เท่านั้นนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันนะครับ ส่วนแรกนะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้กับฝั่งศัตรูนะครับ จะเป็นรูปแบบการเสกนั่นเองนะครับผม ศัตรูทุกตัวนะจะมีโอกาสนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่จะล้างฝ่าวิกฤตป้องกันออกไปนะครับ มีอยู่แค่นั้นแหละนะ ที่ใช้กับศัตรูนะครับ ต่อมาเอฟเฟกต์ที่จะมีการใช้กับตัวเองนะครับผม ตัวเองเนี่ยจะมีสถานะติด critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับ อัตราในการเพิ่มตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นของการอัพแบบ chain นะจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับผม และก็จะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะ และต่อมานะครับผมมีการอัพความเสียหาย critical แบบ chain ให้ด้วยนะครับผม ค่าตั้งต้นของ critical แบบ chain นะครับ จะอยู่ที่ สามร้อย หน่วยนะ และก็จะไปต่ออีก ห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองครับ ต่อมามีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam ด้วยนะครับผม อัตราในการเพิ่มความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะ ก็เรียกง่ายๆว่าเพิ่มทั้งธรรมดานะครับ แล้วก็เพิ่มทั้งแบบ chain และเพิ่มความเสียหายด้วยนะ โอเคนะครับผม ให้เข้าใจกันตรงนี้ แล้วก็มีการการันตีว่าติด critical แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มความเสียหาย critical แบบ chain เข้าไปอีกนะครับผม ก็เรียกได้ว่า buff เยอะมากนะ เน้นในเรื่องของการทำ damage สุดๆนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีสถานะใหม่นะครับมาเรามาดูกันนะครับสถานะกัสนะครับผมของ Red Hell นะ อันนี้ก็จะแตกต่างกับสถานะกัสที่เป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นิดนึงนะครับผมก็คือ เอช พี ที่เป็น shield ความทนทานนะครับจะมีอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือน skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับอ่ะก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม shield ความทนทานจะอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ เอช พี สูงสุดนะโอเคเงื่อนไขเหมือนเดิมนะต่อมานะครับผมก็จะมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับก็จะติดให้อยู่ ยี่สิบ วินั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้เนี่ยอ่าบังเอิญว่าผมก็สามารถกดมาได้นะแล้วก็บอกได้รู้สึกว่าจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับเออเพราะว่าผมกดออกมาได้แล้วก็ได้ทำการทดลองอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่า ในระดับห้าดาวแบบนี้นะครับผมคุณไม่สามารถที่จะไปต่อกรอะไรได้มากกับพวก meta ที่มันออกมาก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่นะครับบอกได้เลยนะว่าต่อกรไม่ค่อยจะได้นะครับผมเพราะอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ damage ทั้งหมดที่ผมอ่าใส่ได้เท่าที่ผมจะใส่นะครับก็คือโจมตี beam เนี่ย สองพันหนึ่ง นะครับบวกอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะอันนี้คือระดับห้าดาวนะครับผมตรงนี้นะระดับห้าดาวนะครับผมแล้วก็นักบินที่ผมใส่เข้าไปนะครับนักบินเสริมนะอ่าแล้วก็ part เสริมนะครับจะเห็นว่า part เสริมเนี่ยผมใส่เต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็ ชิ้นส่วน custom made อันนี้ผมไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้นะด้วยความที่มันเป็นแค่ห้าดาวเท่านั้นนะครับมันยังไม่ได้ขึ้นดาวม่วงนั่นเองนะเพราะฉะนั้น Co-op Unit ผมก็จะใส่ไม่ได้นะครับ อ่าแต่ว่าสิ่งที่ใส่ได้ก็คือนักบินเสริมนั่นเองนะครับจะเห็นว่านักบินเสริมเนี่ยผมปลดไปทั้งหมดสี่ช่องกันเลยทีเดียวแล้วก็อ่านำนักบินที่มี บี เอ็ม นะครับใส่เข้ามา ก็น่าจะใส่มาหมดแล้วแหละนะครับเต็มที่เลยนะยัดเต็มที่เลยนะครับผมอันนี้ใส่ใส่ตามช่องนะครับใส่ตามช่องนะก็พลังโจมตีบีมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่อาเหรียญตาที่เป็นเลเวลสองเลเวลสามนะครับมันก็เลยได้แค่นี้นะ โอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมสามารถพูดได้เต็มปากนะครับอ่าว่า Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้นะครับผมเขายังไม่สุดนะครับตัวนี้ออกมาเพื่อทดลอง skill ใหม่นั่นเองนะครับผมเออออกมาเพื่อทดลอง skill ใหม่นะสิ่งที่ผมรู้นะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าตัวนี้ควรจะเล่นกับ Mobile Suit ห้าดาวที่มาด้วยกันอีกตัวหนึ่งที่เป็น Mobile Suit ระดับ Combine นั่นเองนะครับผมอ่าระดับ Combine ไอ้ตัวนี้ถ้าออกมาเล่นคู่กันจะดีมากนะครับอ่าขออนุญาตนะ ผมกดเข้าไปดูนิดนึงนะครับผมตัวที่เขามาด้วยกันนะครับอ่าอยู่ตรงไหน อยู่นี่นะครับผมอ่าเป็น Mobile Suit ระดับ Combine นะครับผมอ่าฟรีดอูรุต Combine กับฟรีดคอนั่นเองนะครับผมซึ่ง มันมีความรู้สึกว่า skill ของเขาเนี่ยสนับสนุนกันนะครับ ถ้าได้ คู่นี้มาก็จะค่อนข้างดีมากๆนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าผมไม่ได้นะครับ เออ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับผม อย่างที่สามนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อคุณเล่นเกมไปนะครับ เริ่มแรกมาก็จะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผม ต่อมานะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือใช้ท่าไม้ตายครบสองครั้ง หรือว่า Co-op Unit ออกมาครบนะครับ พอมันครบสองครั้งแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น คือท่าไม้ตาย Red Hell มันเกิดนะครับผม ท่าไม้ตาย Red Hell มันเกิดอัตโนมัติโดยที่ skill ของขณะเริ่มต่อสู้เนี่ย อ่า skill เจ้ากัดนี่นะครับผม มันยังทำงานอยู่นะครับ มันหกสิบวิอ่ะ เออ มันยังทำงานอยู่หกสิบวิ พอ skill Red Hell ทำงานขึ้นมาปั๊บนะ นั่นหมายความว่า skill ของ Red Hell อ่ะ มันจะทับกันนะครับ ทับเจ้ากัดไปเลยนะ อ่า ทับเจ้า skill ขณะเริ่มต่อสู้ไปเลยนะครับ ซึ่ง skill ของขณะเริ่มต่อสู้เนี่ยเขามีระยะเวลาอยู่ที่หกสิบวินะครับ แต่ skill ของ Red Hell ตรงนี้เขาไม่ได้ระบุนะ แต่เขาเขียนไว้ว่า ยี่สิบ วินะครับ ผมก็ ให้เข้าใจว่ามัน ยี่สิบ วิ ผมจะเข้าใจแบบนี้นะครับผม และก็ต่อมานะก็คือ สิ่งที่น่าเสียดายก็จะเป็นเรื่องของการต้านทานกับดักนั่นเองนะครับผม skill ขณะเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมีเรื่องของการต้านทานกับดักนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ วินะ และเกมดำเนินไปมันไม่ถึง ยี่สิบ วิอ่ะ เออ ฝั่งเราอ่ะใช้ท่าไม้ตายแล้วนะครับผม ครบสองครั้ง Red Hell เกิดออกมา นั่นหมายความว่าคุณจะเสียเรื่องความสร้างความต้านทานกับดักไป ยี่สิบ วิเปล่าๆเลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับผม บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยควรจะเล่นในรูปแบบ manual นะครับ ไม่ควรจะเล่นในรูปแบบ auto นะ ตัวนี้ไม่ควรเลยนะครับผม อ่า เพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้ skill ขณะเริ่มต่อสู้เนี่ยทำงานไปก่อนนะครับผม เออ พอเกมมัน run ไปอยู่ประมาณ เอ่อ สิบแปด วิ สิบเก้า วิ ค่อย ค่อยให้ Gundam Aerial Rebuild ตัวเนี้ยใช้ท่าไม้ตาย Red Hell ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับ อ่า จะสังเกตเห็นว่า skill ธรรมดาของเขาอ่ะ มันมีความรุนแรงที่มันเพิ่มเข้ามาให้อยู่แล้ว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ตัวนี้สนับสนุนให้เล่นแบบ manual นะครับ อย่าเล่น auto เลย ถ้าเล่น auto อ่ะปวดกระบาล แล้วก็จะเสียเปล่าประโยชน์นะ เสีย skill ไปเปล่าๆนะครับผม เออ เสียดาย skill ขณะเริ่มต่อสู้มากนะ รอให้ถึง สิบเก้า วิแล้วคุณค่อยปล่อยให้มันเล่น skill Red Hell จะดีที่สุดนะครับผม นี่คือประสบการณ์ที่ผมได้รับมานะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาเป็นตัวที่ออกมาเพื่อทดสอบ skill ใหม่นะครับ อย่างที่สองเขาควรที่จะเล่น combo กับตัวที่มาด้วยกันนะครับผมก็คือ Gundam Fleet นั่นเองนะ Gundam Fleet Combine นะครับผม อย่างที่สามก็คือไม่ควรจะเล่น auto นะครับอ่ะมีอย่างที่สี่ด้วยนะครับผม อย่างที่สี่เนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยมีเรื่องของการล้างอ่าล้างฝ่าวิกฤตนะครับ แต่ว่าการล้างฝ่าวิกฤตเขาอ่ะมันล้างแค่ฝ่าวิกฤตป้องกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะ เพราะว่าสถานะฝ่าวิกฤตเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะครับผมสามสถานะนะหนึ่งคือโจมตีนะครับสองคือป้องกันและสามคือฟื้นฟูนะ แต่ว่า Gundam Aerial Rebuild ตัวนี้ล้างแค่ป้องกันอย่างเดียวนะครับผม มันยังเหลืออีกสองสถานะของฝ่าวิกฤตนะครับ นั่นหมายความว่าเขาล้างไม่หมดนะครับ เขาล้างฝั่งตรงข้ามไม่หมดนะ โอเคนะครับผม ถ้าคุณกดตัวนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าคุณควรจะหา mobile suit ที่คอยมา support เขาจริงๆ จังๆนะครับผม ไม่งั้นตัวนี้จะไม่สามารถแสดงความสามารถออกมาได้เต็มที่นะ และก็ไม่ควรที่จะเล่น auto นะครับผม อ่า เพราะว่าการเล่น auto มันจะสูญเสียค่า skill ขณะเริ่มต่อสู้ไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ